แท็กใหญ่ตัวนี้แท็กหน่อย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็ยามเช้าๆครับก่อนเดินทางไปกรุงเทพ พอดีแวะมาเยี่ยมพี่นนท์ครับนี่ครับ ทีมงานแก้วสง่าไอ้แก้วเจริญทรัพย์ พูดผิดครับ <laughs> แก้วสง่านี่อยู่อยู่บ้านกรวดนะมาดูแมคโครครับ ตัวเล็ก
แท็กใหญ่แท็กหน่อยสองรุ่นรุ่นเดียวกันแต่คนละแบบ
ตูดหม้อครับ นี่ครับ แท็กดูแท็ก <laughs> จอดเทียบกันแล้วแท็กนี่คนละอย่างเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแท็กสองร้อยนู่นนะช่วงล่างนะครับ โอ้โหใหญ่มากครับ แท็กใหญ่มากคันนี้นะครับ แต่คันนี้ก็ธรรมดาทั่วไปก็เป็นแท็กเล็กของตัวร้อยครับ ตัวร้อย เอส เค นะครับ ตัวนี้ เอส เค เอสเค
ร้อย
ร้อย
ร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าครับ เอส เค ร้อยสามห้าตัวนี้
วายวายศูนย์สี่ทั้งสองคันเลยเลย
โอ้ ตัวเดียวกันทั้งสองคันเลยป่ะพี่
แม่แต่เพียงแต่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเดินหน่อยแม่น
เปลี่ยนแท็ก อืมเปลี่ยนตัวเดินใหม่
เอาแท็กเอาแท็กใหญ่มันก็เพิ่มขึ้นเอาแท็กหน่อยก็ราคาก็บ่ขึ้น
โอ้ราคาก็ก็ลดลงอีก
แม่นเอาแท็กใหญ่เขาต้องเพิ่มนะตอนเขาไปออกมา
แต่ ครับตัวแต่ว่าตัวยืน เวลายืนตัวนั้นมันยืนดีกว่าเด้
เออตัวนั้นเขาก็ลุยลุยลุยน้องลุยคลองตัวนี้เขาตักดิน
ครับ นี่ครับ ทีมงานแก้วเจริญทรัพย์ครับ แมคโครสามตัวโอ้นี่ผม
ไว้ไว้ศูนย์สี่
ผมเห็นตัวนี้แล้วผม
ไว้ศูนย์สี่หมดเลย
ผมชอบใจคันนี้มากเลย แห้งกริบเลยครับ นี่
ตัวนี้หกสิบขีดห้า
หกสิบขีดห้าครับ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจ
เก่านอกเลยได้นี่
ฮะ
เปลี่ยนรถเริ่มใหม่เบิดเหรอ
โอ
เปลี่ยน้รถเริ่มใหม่สิบตัว
โอ้ นู่นครับ ตัวเดินกับสเตอร์เต็มเลยเนาะ ตัวเดินเต็ม
เออเต็มเต็มยังเต็มเบิดเลยบ่มีเยอะมีหยังเช็คเรียบร้อยเบิดเลย
ครับ อืม โอ้ นี่ภายในแห่งกิบครับ ว้า
แอร์เย็นเจี๊ยบ
บ่โอ้ ดูแลรักษาได้ดีมากเลยครับ
เออ
นี่ครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว
โชว์โชว์แอร์เนี่ยแอร์ติดทั้งหลังหมดทุกคันเลยนี่
บ่
แอร์แอร์แผงแอร์สองแผง
โอ้ โอ้ นี่
คนรีวิวไปเทิงไหนมีข้างบนพร้อมเลยนะต้องย่างกันไปต้องคุณ
โอ้ โอ้นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะพาดูแผงแอร์ไม่ให้เย็นก็คง
ระบบใหม่บ่มีบ่ค่อยได้บ่ค่อยพัง
เออ
ใส่ดีป่ะ
ไม่ ไม่ให้แอร์ก็คงจะไม่ใช่แล้วนะครับไอ้ไม่ให้เย็นอยู่ไม่ได้แล้วดูดิ
เออแอร์นี่
โอ้
หนาวเลย
โอ้แจ๋วเลย โอ้แห้งกริบเลยครับ
ทุกคันเลยเด้
ชุด
แอร์น่ะ
สวิง ปั๊มสวิง ปั๊มหัวใจแห้งกริบเลย
เปลี่ยนเครื่องใหม่เป็นเครื่องร้อยยี่สิบเทอร์โบ
โอ้ วางเครื่องร้อยยี่สิบเทอร์โบป่ะพี่ป๊าด
แม่น แม่น วางเครื่องร้อยยี่สิบเทอร์โบ
อ๋อ
ดูเครื่องบ่
เอา
ถ้าดูเครื่องยังเปลี่ยนมาทางนั้น
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกจะเปิดเครื่องให้ดูครับ
เครื่องปั๊มใหม่
โอ้ นี่ปกติเครื่องตัวนี้มันจะเป็นเครื่องธรรมดาครับไม่ใช่เทอร์โบครับ
เครื่องสี่สูบเออ
แต่นี่แกวางเป็นสี่สูบเทอร์โบของโคมัสุแท้เลย
เปลี่ยนเป็นเครื่อง เปลี่ยนเครื่องแล้วก็เปลี่ยนปั๊ม
โอ้ ปั๊มแห้งกริบเลย
เออ
ปั๊ม
ยกเครื่องยกปั๊ม
อือหือ
แสนหกแสนหกเออชุดนี้แสนหก
แสนหก โอ้ นี่ครับเถ้าแก่ใหญ่เพิ่นว่า
อืม
ลงทุนเอาให้ดีไปเลยครับ
แรงเร็ว
โอ
แล้วก็เปลี่ยนเฮ็ดกองใหม่แต่ก่อนกองมันที่อยู่หั่น
้ ชุดนี้ ครับแมนแมนแมน
บ้านเฮาก็ต้องบ่ต้องเออบ่ต้องวนไปพุ่น
ใหญ่ขึ้นมา ครับดึง
ย้ายขึ้นมานี่ใช้กองเก็บ
ปาดตัวด้านออกเอา
เนี่ย
อืม
เฮาปาดเอาฐานเอาฐานมันแล้วก็มาแต่งใหม่
ครับ
แต่งเอาเอง
โอ้ ผมชอบใจแต่ชุด ทำความเย็นนี่แหละครับนี่โอ้สุดยอดเลยสองแผงอ่ะ
เออ ตอนนี้แต่ก่อนนี่มันมันเย็นบ่แห้งเพิ่มอีกแพ็คหนึ่ง
นี่ครับ นี่อีกแผงหนึ่งอยู่ตรงนี้นะอีกแผงหนึ่งก็อยู่ตรงนี้
เพิ่มมาข้างบน
นะครับอันนี้ก็เป็นอาณาจักรของพี่นนท์ครับทีมงานแก้วเจริญทรัพย์นะครับ ก็เครือญาติของจ่าเอกหนุ่มภูธรครับ ทีมงานของเกียรติเจริญทรัพย์นะ
ขั้นนั้นก็ใส่ข้างบนขึ้นมา
โอ้
ขั้นร้อยคือว่าร้อยสามหาไป
โอ้นู่นครับ ตัวตัวแท็กใหญ่ร้อยสามห้าตัวแท็กใหญ่ก็ แกก็วางแผงแอร์สองตัวเหมือนกันนะ ส่วนคันนี้ก็เอามาใหม่ครับ คันนี้ใครสนใจก็ทักมานะ
ก็ในขั้นแดง
เออคันแดงนี่ล็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับ คันซีเบนซ์คันนี้ครับซีเบนซ์ เห็นพี่แกบอกว่าจะ
เอ็ดเอ็ดไขควงมึงเอาไปไว้ในห้องไฟ
อ่า ไอ้นี่ จะขายเอานี่ครับคันนี้ใครจำได้มั่ง นี่คันนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะครับคันนี้ซื้อมาจากเสียหนึ่ง นะครับนี่ ทีมงานสายล่องพิบูลนะครับคันนี้พี่แกเอามาแล้วก็แกก็มาจัดองค์ทรงเครื่องใหม่ครับ
แต่งใหม่ มาแต่งใหม่
นี่ครับ นี่แหละ ตอนไปซื้อกับเสียหนึ่งนี่เขาถอดออกหมดชุดแต่งเขาถอดออกหมดนะครับตอนนี้ พี่แกซื้อมาพี่แกก็มาจัดองค์ทรงเครื่องลง อ่า อะไรหลายๆอย่างใหม่นะครับ ไว้เคลื่อนย้ายแมคโครก็เทรลเลอร์สองตัวครับ แต่แมคโครสาม นี่นี่ คันนี้ของ ของไอ้รถโก๊กรถเข้าเป็นวะนี่
แม่น
นี่ครับคันนี้แกบอกยังไงก็ไม่ขาย
ยี่สิบปีแล้วนี่
คันนี้นะครับอยู่กับแกมานานมากนะครับ เด็กกาเครื่องเท่าไหร่พี่
เก้าห้า
ร้อยเก้าห้าอ๋อ ตัวนี้เครื่องตัวเดียวกับล็อกกี้ครับ ตัวเดก้าตัวแรกตัวนี้ตัวแรก แต่ว่าหัวใหญ่มากครับ นี่ หัวเท่ากับ
เตี้ย
อืมมันจะมีสองซีเรียล จะมีหัวสูงกับหัวต่ำ เดก้านะครับ อันนี้ผมผมจะเดินทางครับพอดีผมก็เลยต้องแวะแวะเข้ามาหาพี่แก
ผ่านเนาะบอกเราเป็นทางผ่านกรุงเทพ
ครับอยู่ตรงนี้แหละครับตรงทางเส้นสองสี่เลยออกจากเดชอุดมมาประมาณสัก ไม่น่าจะถึงสิบกิโล อืม โอ้นี่เทรลเลอร์คันนี้สวยครับ เทรลเลอร์คันนี้สวยนะใครที่จะ ขนย้าย แมคโครนะครับ อ่าเต็มที่ก็ร้อยยี่สิบถ้าสองร้อยก็คงจะไม่ไหวเนาะ ร้อยยี่สิบร้อยหกสิบนี่ได้นะครับใครสนใจที่จะ ว่าจ้างมาก็บอกนะครับทักมานะครับ เดี๋ยวจะ โทรแจ้งพี่นนท์ให้นะครับ ราคาตกลงกันเองนะ
ขนย้ายรถไถขนย้ายรถ
ขนย้ายรถไถรถแมคโครเรานี่แหละ
ย้ายตู้รถ
นะครับ ทุกอย่างที่เทรลเลอร์ขนได้เราขนหมด <laughs> ยกเว้นขนสิ่งผิดกฎหมายเราจะไม่ขน <laughs> นี่ครับเทรลเลอร์สองตัวตัวนี้จะเป็นไอ้หลง หลงตาเลี่ยมบ่พี่
ตะกลม
ตากลม อ๋อวันเมื่อนั้นเห็นจอดอยู่ จอดอยู่ไสวะ ผมมาตู้บนเห็นจอดอยู่อัน
โอ้เฮ็ดงานอยู่แถวนั้น
เห็นวะเออ นี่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 ครับ วันนั้นผมเจอแล้วแต่ว่าผมไม่ได้สังเกตสติ๊กเกอร์นะ ก็เลยไม่ได้ไอ้นี่นี่ครับส่วนคันนู้นเดี๋ยวให้ดู ล็อกกี้ร้อยเก้าห้า ใส่หมวก นะครับใส่หมวกราวไฟบนก็คันนี้พี่แกบอกว่า จะขาย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะขายจริงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่ายังนึกเสียดายอยู่เปล่าวันนั้นวิ่งสวนกันกับผมสวนไปสวนมาไม่รู้ใครขับครับวันนั้นครับ ผู้ผู้ใดครับเมื่อนั้น เนี่ย <laughs> นี่ครับวันนั้นวิ่งสวนกับล็อกกี้อินดี้เรา นะครับ ไปวิ่งกับทีมงานนิยมทอง ทองนิยมนะครับทองนิยมพูดผิด นี่ฮะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาแล้วกันนะคันนี้ เดี๋ยวราคาก็ตกลงกับพี่แกเองนะครับผมเป็นแค่ สื่อกลางให้ <laughs> นี่ครับตอนนี้ก็มาที่บ้านพี่นนท์ครับพอดีวันที่ เอ้ยวันอาทิตย์นี้ครับวันอาทิตย์พอดีมันกระชั้นชิดนะใครที่ได้ดูคลิปนี้ถ้าผมโพสต์ลงไปแล้วที่อยู่แถวแถวละแวกเราอยากจะไปร่วมงานบุญกับพี่แกนะครับที่ บ้าน
บ้านแสนสุข
บ้านแสนสุขครับบ้านแสนสุขอำเภอนาจรวยตำบลยังครับพี่
ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอนาจะหลวย ตำบลโนนสมบูรณ์
ตำบลโนนสมบูรณ์นะครับอำเภอนาจรวยใครที่อยู่ใกล้ๆละแวกใกล้เคียงนะพี่น้องทีมงานรถดำรถแมคโครหรือเอฟซี
ผ้าป่าถวายหินทราย
ทั่วไปของเรานะครับ ใครที่อยากจะไปช่วยงานบุญนะครับ ก็เชิญได้นะครับวันวันอาทิตย์นี้ครับวันอาทิตย์วันมะรืนนี่แหละ
วันอาทิตย์ที่สิบแปด
ครับวันมะรืนสองวันส่วนผมนี่ก็คือ รับปากพี่เขาไว้แล้วครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์อีกวันหรือสองวันนี้ผมจะแพ้วัคซีนหรือเปล่ายังไม่รู้แต่ผมต้องวันนี้ผมจะไปฉีดวัคซีนนะ นี่ครับ นี่คันคันนี้ตัวแรงแกครับ วางเทอร์โบจาก มะลิวัน มะลิวันเทอร์โบ ว้าจนได้เบี้ยวถ้อยเสียออกจังซี่ได้บ่ยน <laughs>
เอาต่ออีก
ติดคอออนอยู่บ่พี่ มันคือบิดมาจังซี่เลย
ไปต้องบนตรงไปมันติดคอนี่ครับ
โอ้นี่ครับเทอร์โบนะ
เพิ่มขึ้นอีกสอง เพิ่มอีกสองพัน
ตัวนี้เป็น ล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้านะครับ เครื่องร้อยเจ็ดห้านี่ครับอ๋อนี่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 
เข้าบ้านเข้าทอให้ตัวหนึ่ง
นี่เขาวางข้อตัวนี้ข้อเกลียวให้ข้อตัวนี้ ข้ออ่อนตัวนี้จะดีกว่าขดลวดครับ
อ่า
ถ้าเป็นขดลวด
ตัวนั้นมันหน่อย มันระบายบ่ได้
จะไม่ดีนะครับใช่นี่ครับ โอ้นี่ เนี่ยมาริวันนะครับ อ่า เจ้าเดียวกับที่เสียหนึ่งติดนะครับ วันนั้นเสียหนึ่งให้เบอร์พี่แกมาแล้วก็โทรไปติดต่อกันมา เท่าไหร่พี่ ราคาว่างไปเท่าไหร่ก็
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าครับ นี่สามหมื่นห้าเต็มระบบครับ เต็มระบบ รับประกันหอนปู้ปู้แต่ว่าพี่แกไม่ได้ใส่ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวนะ ถ้าเป็นหม้อนี่จะเสียงมันก็จะดังแรงกว่านี้ วันนั้นผมเห็นแกละ แกเหยียบนี่เสียงเพราะมากเลย ฟิวฟิวเลย อืม ถ้าถ้าเรามีโอกาสเราก็จะติดเหมือนกันแหละครับ จะติดเหมือนกันเพราะว่ามันเพิ่มกำลังรถขึ้นมาได้นี่ครับ ให้ดูคันที่ อ่า ใครๆหลายๆคนสนใจล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะ คัสซีนี่เบลเลอร์เลยนะครับ คัสซีเบนซ์ครับ คัสซีเบนซ์นี่ คัสซีใหญ่มากนะครับ
ดูข้างหลังครับเบิ่งข้างหลังเนาะ
นี่ครับ กระบะ อู้อู้ดีกว่าของผมอีก <laughs>
ข้างในข้างใน
กระบะอินดี้นี่
ข้างในแต่งสวย
โอ้ โอ้ ข้างในก็โอเคครับ สภาพสวยนะ ไม่ได้ผุไม่ได้อะไรเลย ของผมยังยังมีผุนะครับ นี่ไม่ผุเลย โอ้ แต่ภายในยังดีอยู่เลย โอ้ กว้างนะครับ เอาเก๊ะกลางออกไปแล้ว กว้างกว้าง นี่ครับ ภายในฮะ สภาพยัง โอ้ สวยมากรถ นี่ครับ เบาะนอน ห้องแคป ข้างบนก็โอเค อันนี้กันผ้าบุมันตกเฉยๆ ไม่น่าจะร้อนเท่าผมมั้งของผมน่าจะร้อนกว่าด้วย นี่ครับ เพราะว่าพี่แกบูหลังคาใหม่หมดเลย โอ้ สภาพสวยอยู่ครับ ภายในโอเคเลยล่ะ ร้อยร้อยเจ็ดห้าตัวนี้นะครับ แรงครับ ผมเห็นแล้ววันนั้น ผมเห็นแล้ววิ่งงานคู่กันอยู่ แต่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน แต่ว่าวิ่งอยู่คู่กันเลยครับ ใครที่ได้ดูที่คลิปที่ผมถ่ายทีมงานทองนิยมนะ ก็จะเห็นคันนี้วิ่งนะครับ นี่ โอ้ ขาจอจาน <laughs> นี่ครับ เพ้นลายนะฮะ รถคันนี้เพ้นลาย
ไปพูด
นะครับ
ไอ้อันตัวที่หัวสองอัน
นี่ครับ
ตัวลงมาลงมา
ก็
ปากพัดลมสองอันเอาลงมาเบิดเลยตัวขึ้นไปหอยพัดลมเนาะ
อืม นี่ครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนสะดือครับ เปลี่ยนสะดือแหนบทำเองซ่อมเองหมดครับที่นี่ พี่แกซ่อมเองหมดเลยนะ อันนี้ไว้ขนยังรถขนรถเจียวหรือขนรถอันนี้
เสลี่ยมเหรอ
ครับ
สลีขนเฟื่องเลยเลย
โอ้ไว้แต่ขนเฟื่องคือโอ
ซื้อมาขนเฟื่องใส่รถไถเพราะว่ารถปิกอัพลงบ่ได้เด้
้ ครับ
ก็นั่นเด็กเครื่องอัดเฟื่องรีวิวเครื่องอัดเฟื่องดูในใครสนใจ
เออ โอ้พี่จะขายบ่
ขาย
ผมนี่แล้ว <laughs>
<laughs>
โอ้เท่าไหร่ละพี่นี่โอ้ตาย
บ่บ่ทันรู้ราคาอยู่แต่ว่าคันมีคนนั่น
อืมของของหยัง
บ่ทันได้สามปีของคูโบต้าร้อยสามสิบเออ
ของคูโบต้า โอ้
เพราะว่าเวลาเขาขนเฟืองรถปิกอัพนี่ขนลากบ่ได้เด้มันติด
ครับ
ฟรี
เออ
เพราะว่ามันหนักแม่นบ่
ต้องใส่รถไถดึงอย่างเดียว
เขาต้องใส่รถไถคันหนึ่งคันหนึ่งอัดคันหนึ่งลาก
ครับ
คันหนึ่งลากคันหนึ่งอัด
อ๋อ รถไถสองตัวโอ้นี่ครับ รถไถคันนี้
แม่
โอ้นี่จะขาย
เออถ้าได้ราคาก็จะขาย
อืม
เพราะว่าเอาเอาคันนี้ใส่รถไถคันหนึ่งอัด
อัน
เอารถไถคันหนึ่งใส่สลิงลากเฟืองส่งส่งลูกค้าทั้งอัดทั้งส่งเขาก็คิดราคาหนึ่ง
ครับ เออ บานี้ตอนพี่ ตัวนี้ถ้าเฮาซื้อมาจากใหม่ๆเลยมันเท่าไหร่ครับ
แม่นซื้อมื้อแรกเลย
บ่อันนั้นละเฮาออกจากศูนย์มันเท่าไหร่ราคา
มันสี่แสนสามตอนนั้น
สี่แสนสาม
ดาวแสนสามผ่อนปีละแสน
อืม อันนี้ก็บ่มีงวดบ่มีหยัง
ผ่อนสามปี จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
เบิดหมดแล้ว
พี่เราจะขายครับผม ขายนะครับ ขาย นะฮะ คันนี้ อ่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวเครื่องตัวนี้ให้ให้ดูนะครับผม อ่ะ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ